ก็ สวัสดีครับ นานานักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้ผม ก็ไม่ได้ไปออกหมายทางไหนนะครับ ทำงานครับผม ก็วันนี้ก็จะ มาผสมเหยื่อนะครับผสมลำไว้ตก ชิงหลิวพรุ่งนี้นะครับ แต่ว่าวันนี้ก็จะผสมเหยื่อไป อ่อยด้วยนะครับ ก็ วัตถุดิบ เหยื่อที่ผมจะผสมก็มีดังนี้นะครับ มีโอเมก้า2ครับผม แล้วก็ อย่าง ขนมปังนะครับขนมปัง เป็นเหยื่อสำเร็จรูปนะครับ ที่มี ขนมปังแล้วก็ มะพร้าว มีมะพร้าวด้วย ยี่ห้อไหนก็ได้นะครับ จะเล่นเหยื่อ กลิ่นหอมๆออกเปรี้ยวๆนะครับ ว่าจะเล่นพวกปลาตะเพียนเนี่ย แล้วก็อีกอันนึง เป็นไผ่เขียวนะครับยี่ห้อไหนก็ได้ แล้วก็สุดท้ายก็คือลำ จะผสม2แบบนะครับ แต่ก็ใช้เหยื่อ ลำ นี่แหละ พวกนี้แหละครับ เหยื่อที่ใช้อ่อยก็คือ จะเน้นลำเยอะกว่าหน่อย แล้วก็ พวกโอเมก้าพวกขนมปังนี่ก็ ใช้ไม่ต้องเยอะก็ได้ เราจะอ่อยให้ปลามัน เข้าฝูงเฉยๆครับให้อยู่รอบๆนั้น แล้วก็ให้มันคุ้นเหยื่อของเรานะครับ เพื่อต่อการ ได้ตัว เพิ่มเปอร์เซ็นต์ได้ตัวนะครับ ว่า บางทีเราไปตกสดเลย บางทีปลาก็ได้นะแต่ว่าอาจจะเข้าไม่จัดได้ไม่เยอะอย่างนี้ แต่ถ้าเราไปอ่อยแล้วมันจะเพิ่ม โอกาสได้ปลาขึ้นมานิดนึง มาครับ มออะไรครับ มาครับ ก่อนอื่นเลย โอเมก้าครับผม ให้เป็นเหยื่อที่ ขาดไม่ได้นะครับ <laughs> สำหรับตกปลาเก็ด ใส่ก็ใส่ประมาณ ไข่เขียวครับผม หรือว่าเราจะเล่นพวกไฮเกรดก็ได้นะครับ แต่ว่า ผมจะลองใช้ <coughs> เหยื่อหอมไปเล่นก่อนดู จะใช้เหยื่อหอมไปเล่นด้วยนะครับ สำเร็จรูป กินออกหอมๆเปรี้ยวๆนะครับ ปลาเก็ตน่าจะชอบ ลำก็ ใส่ไม่ต้องเยอะ ปริมาณก็พอๆกันนะ เรียบร้อยแล้วก็ ผสมครับไม่ยาก ผสมให้มันเข้ากัน หอมนะครับแค่นี้ก็หอมแล้ว ก่อนตกผมจะใช้กะทิ1กล่องนะครับ ผสมลงไป ก็ไล่ระดับนะครับว่าอยากได้ความ อ่อน ความนุ่มความแข็ง ระดับไหนของเหยื่อ แล้วแต่เราชอบครับ ขนมปังอีกหน่อย ก็เรียบร้อยนะครับ แค่นี้แหละ บ่มีอย่างไร งานตกปลาก็ได้ ครับ นี่ผมก็ได้ ผสมน้ำนะครับผสมน้ำเล็กน้อย บ่มมันไว้นะครับ บ่มไว้คืนหนึ่งเพื่อให้กลิ่นมันออก ถ้าพรุ่งนี้เราไปตก กลิ่นมันแรงไปแล้วก็ผสมลำเข้าไปนะครับ ให้กลิ่นมันพอดีพอดี ก็แล้วแต่คนชอบนะครับ บางคนก็ชอบ หอม ออกเปรี้ยวนิดๆบางคนก็ชอบออกเปรี้ยวไปเลยก็แล้วแต่นะครับ ไม่มีสูตรตายตัวครับผสม เหยื่อตกปลา จะแบ่งครับจะแบ่งเหยื่อออกเป็น2ส่วน เหยื่อส่วนหนึ่งเอาไว้ตกพรุ่งนี้ ส่วนเหยื่อส่วนหนึ่งก็เอาไว้อ่อยวันนี้นะฮะ ก็ เหยื่อที่ผสมก็ไม่ต้องเยอะนะฮะก็ประมาณนี้ก็ได้ แค่นี้ก็ทั้งวันแล้วครับชิงหลิว และนี่ก็เทลำลงไปหมดเลยนะครับ ไม่ต้องผสมอะไรเพิ่ม ครับ เหยื่อที่เหลือจากเมื่อกี้ผมก็ได้ผสมลำเปล่าเข้าไปนะครับ ก็ได้ไปใส่น้ำมาแล้ว มันก็จะข้น อันนี้ก็จะเอาไปอ่อยวันนี้ กลิ่นมันอาจจะบางไปก็เพิ่มไปเล็กน้อยนะครับเพิ่มนิดนึง เพิ่มเหยื่อที่เรา จะตกนั่นแหละครับ เพิ่มเล็กน้อย เสร็จแล้วเราก็ คนให้มันเข้ากันนะครับ แต่นี่ก็เป็น วิทยาทานนะครับ ก็เป็นการสาธิต การผสมเหยื่อผสมลำของผม นี่ก็หอมนะครับ โอเคกลิ่นก็มี ใส่อีกเล็กน้อย ก็เหยื่อสูตรนี้ก็ เอาจริงๆ ผมจะใช้ได้3ครั้งนะครับ ถ้าใช้ไปตกจริง ตกอ่างตก ห้วยอะไรก็ ประมาณ3ครั้ง ผสมได้3ครั้งหมด ก็ ผสมเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ นี่คือเหยื่ออ่อยของเรา หอมครับ เหยื่ออ่อยของเรา กลิ่นจะอ่อนกว่าตัวนี้นะครับ เหยื่อนี่ก็ผสม ไว้ตก ก่อนตกเราก็ผสมกับ ขนมปังเพิ่มอีก เพื่อเจือจางให้กลิ่นมันอ่อนลง ก็ได้นะครับ หรือจะไม่ผสมอะไรก็ตกได้เลยนะครับ ปั้นเหยื่อนะครับ ปั้นเหยื่อไปอ่อยนะครับ ไปอ่อยไม้ที่จะไปตกพรุ่งนี้ นี่แหละ ปั้นเสร็จก็จะไปอ่อยนะครับ การอ่อยครับ ไม่เสียดายครับ อ่อยเยอะๆเลยครับ ครับก็ปั้นไปเรื่อยๆนะครับ นี่ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ เหยื่อที่ผมจะไปอ่อยวันนี้ เหยื่อสูตร มั่วซั่วครับ <laughs> ครับ ก็เรียบร้อย นี่นะครับรูปร่างหน้าตาเหยื่อของเรา เสร็จแล้วผมก็จะไปอ่อยเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูครับ ครับ ตอนนี้ผมก็ได้มาอยู่ที่หมายแล้วนะครับ หมายนี่ก็เป็น หมายฝึกวิชาของผมเองนะครับชิงหลิว สปิว ตอนนี้น้ำก็เริ่มใสแล้วนะครับ น้ำในนี้ ก็ ถือว่าเป็น เรื่องที่ดีนะครับในการตกปลา อ่อยวันนี้ตกพรุ่งนี้นะครับ <laughs> จักสิเป็นแนวใด เดี๋ยวมาเบิ่งกันนี่แหละครับ นี่ก็มีปลาน้อยเยอะอยู่นะฮะ มาครับ ก็จะอ่อยนี่แหละ อ่อยมัน ได้บ่ได้ก็อีกเรื่องหนึ่ง ครับ ก็ได้อ่อยเหยื่อเสร็จแล้วนะครับ พรุ่งนี้เช้าก็มาดูกันนะครับว่าจะมีผลงานบ่ ไม่ได้มาตกคนเดียวนะครับ มากับพ่อใหญ่เอกครับโลตี3อ มาเบิ่งว่าสิเป็นอะไรโอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ ก็ฝากด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับคลิปต่อไปขอบคุณครับ